สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะฟอร์ดรุ้งพาลุย Channel ค่ะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดอาร์มเอนะคะ สาขากัลปพฤกษ์นะคะ วันนี้รุ้งพามาชมนี่นะคะ ดี บี แอล XLS นะคะ แต่งหล่อจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะคะ มีให้เลือกสี่สีค่ะ ราคาค่าตัว เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ราคาพิเศษนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะคันนี้นะคะจัดโปรมาให้นี่นะคะ สีเทาดำนะคะ หรือว่าสีดำก็ได้นะคะ มีให้เลือกสีสีค่ะ สีขาวสีดำสีเทานะคะ เอาแค่นี้ก็พอแต่ว่าสีบลอนด์เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ ยังไม่เห็นรถเลยจองมาก็ไม่แน่ใจว่าจะมีรถหรือเปล่าด้วยนะคะ ขอขอตัดเหลือสามสีแล้วกันเนาะเครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดให้มาถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นยังเป็นสายพาน timing จุ่มน้ำมันอยู่นะคะ ต่างประเทศมีข่าวออกมาแล้วแหละว่าเอ่อเป็นโซ่แล้วนะคะ ของบ้านเรายังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวรอฟังอนาคตนิดนึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะเดือนนี้มอเตอร์เอ็กโปแล้วนะคะ ก็จะมีโปรแบบนี้แหละนะคะ ใส่ชุดแต่งมาชุดแต่งก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Raptor นะคะ Victor นะคะล้อมงล้อแม็กแล้วก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย ใครจะใส่กันชนหน้ากันชนท้ายหรือ roll bar ก็จัดได้เลยนะคะ ตอนนี้ลุงทำโปรให้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะฟรีชุดแต่งหรือนะคะ ออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท หรือนะคะ ส่วนลดจุกๆเลยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทพร้อมชุดแต่งนะคะ อ่ะมาดูก่อนด้านหน้านะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรเข้าไปบ้างนี่นะคะกระจังหน้าเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วนะคะนี่นะคะ F O R D แบบนี้เขาเรียกว่าชุดแต่ง Raptor นั่นเองนะคะทำสีได้สี two-tone ได้หรือว่าสีดำแบบดุๆแบบนี้ก็ได้ค่ะไฟ แอล อี ดี ด้านบนตรงนี้นะคะ เลือกสีได้ด้วยใช้งานได้จริงนะสามอ่าสามดวงนี่นะคะ ไฟสิวนะไฟหลอดนะคะ เล็กๆนะคะ สีส้มหรือสีขาวเลือกได้เลยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะสำหรับด้านหน้านี่นะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟที่มาจากโรงงานเลยเป็นไฟ multi-reflector เป็นไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันลำแสงสีขาว และมีไฟตัดหมอกมาให้ ในรุ่นนี้ไฟตัดหมอกเป็นสีส้มนั่นเองนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจไฟตัดหมอกไม่ใสไม่ใช่นะคะ ไฟตัดหมอกเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ ในรุ่นนี้และไม่แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นไฟของรุ่นสปอร์ตนะคะ Ranger Sport นะคะ ที่ศูนย์บริการนะคะ เปลี่ยนได้เลยนะคะอ่ะใส่ครอบไฟหน้าเพิ่มความโดดเด่นเข้ามาสำหรับตัวด้านหน้านะคะ ครอบนี่นะคะ เห็นไหมทุกคนในรุ่นนี้เป็นตัว XLS แต่เราทำสีเข้ามานะคะ เป็นสี two-tone ตัดกันมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ดำด้านนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ เว้นตัวไฟตัดหมอกไว้ใช้งานด้วยนะคะสำหรับตัวกล่องอินเตอร์คูลเลอร์นี่นะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงค่ะ นี่ จะมีให้นะคะ ในรุ่นนี้มีหนึ่งห่วงแต่งออกมาเหมือนตัวสปอร์ตไหมเหมือนเลยนะคะอ่ะเหมือน Raptor เหมือนสปอร์ตนี่แหละ หลายคนถามว่าเอา XLS มาแต่งเป็น Raptor ได้ไหมนี่นะคะหล่อแบบนี้เลยนะคะ ก็ราคาจับต้องได้นะคะ ประหยัดน้ำมัน สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตรนะคะ ในกรุงเทพก็ในต่างจังหวัดหรือในเมืองหรือในต่างจังหวัดก็ใกล้เคียงกันนะคะ สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตรนะคะ อ่ะถ้าเน้นใช้งาน เน้นเขาเรียกว่าราคาย่อมเยาตอนนี้นะคะ XLS ตอบโจทย์มาก เจ็ดเก้าเก้า นะคะ พร้อมชุดแต่งเลย เดี๋ยวลุงพาไปดูด้านข้างตัวรถนะคะ ล้อแม็กใส่แม็กลายไหนมานะคะ แม็กเดิมเขาจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ แต่เราใส่มาให้ใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ชุดแต่งอะไรมาบ้างไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ แต่งอะไรมาบ้างนะคะ เดิมๆเลยนะคะ อิสระปีกนกสองชั้นเสริมเหล็กกันโคลงมาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานเช่นกันนะคะสำหรับตัวยางนะคะ เปลี่ยนเข้ามาใหม่เป็นยาง สองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้า ก็กลางๆนะคะ มีใหญ่กว่านี้นะ สามสิบสาม ก็มีนะคะ หรือว่ายางใหญ่กว่านี้มีแน่นอนนะคะ สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ ก็กำลังดีพร้อมใช้งานค่ะ เป็นดีเซติ เอ ที นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเป็นยาง เอ ที ก็จะมี วิ่งได้ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพนะชิวๆเลยนะคะ ถ้าเป็น เอ็ม ที อาร์ ที ก็จะเน้นเป็นสายออฟโรดสายตะกุยตะกายนะคะ สายปีนป่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องปาดซุ้มนะคะ ไม่ยกไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ใส่ซุ้มล้อเข้ามานะคะ เพิ่มเขาเรียกว่า ให้มันรับกับตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็ให้มัน match กันนะคะ ใส่แค่มาขนาด ห้าจุดห้า นิ้วก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยตัดเป็นสีดำด้านมานะคะ ตัวกระจกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลามิเนตแบบสองชั้นหนาพิเศษเลยนะคะ ติดฟิล์มเป็นไฮคูเซรามิกมาให้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นออโต้นะคะ แล้วก็แก้มข้างระบายความร้อนได้จริงค่ะสำหรับตัวหูกระจกนี่นะคะ ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าด้านหลังเป็นแบบไหนนะคะ ตัวนี้ก็ใส่สติกเกอร์เข้ามานะคะที่แรดนะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นชัดมากนะคะ ในรถสีดำเนาะมือจับนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตอนนี้เราใส่ครอบเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับใครจะติดราวหลังคาก็ติดได้นะคะคันนี้ก็ใช้ความเร็วสูงนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ติดกันสาดนั่นเองค่ะ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันนะคะ เราก็ใส่ครอบมาให้นะคะ เติมดีเซล แปดสิบ ลิตรนะ อ่าอย่าเติมผิดนะทุกคนสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ เราใส่ให้อีกนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เราจัดแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ตามโปรโมชั่นชุดแต่งนั่นเองค่ะสำหรับตัว ลา roll bar นะคะ เป็นของ Outlander แขนยาวนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวไฟเบรกเห็นไหมคะ มีไฟสปอตไลท์มีไฟเบรกให้นะคะ แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าชอบแหละ ใครอยากจะได้แขนสั้นแค่นี้ก็ได้ บางคนชอบนั่งขอบกระบะไม่แนะนำให้ใส่นะคะ นั่งตรงนี้ไม่ได้นะมันสูงนะคะ เมื่อวานลูกค้ารถไปให้ลูกค้าดูลูกค้าบอกว่าคนงานเยอะนะคะ ต้องนั่งขอบกระบะบางทีต้องเอ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง ทำเขาเรียกว่าอะไรนะวางของล้นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ใส่อันนี้ไม่ได้เพราะมันสูงเกินไปนะคะ อ่ะมาดูที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบันไดที่ให้มาจากโรงงานเลยเช่นกันรับประกันตัวรถนะคะ และเครื่องยนต์สองอ่าเดี๋ยวนะหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลหรือว่าห้าปีนั่นเองนะคะสำหรับช่วงล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแหนบสี่เส้นแบบแผ่นบางนะคะ ก็รับน้ำหนักได้ หนึ่งจุดสาม ตันสบายเลย ตัวนี้ก็จะรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีมาจากโรงงานแล้วนะคะ ไฟเบรกตรงที่สามโลโก้นะคะ มีกล้องกะระยะจอด แล้วก็ตัวนี้ก็จะปั๊มลงไปนะคะ สามารถใส่อะคริลิกหรือว่าสติกเกอร์เพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านพร้อมใช้งานมากๆเลย ใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ ตัวไฟท้ายค่ะ จะเป็นไฟอ่าเขาเรียกว่าไฟหลอดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนหลอดได้หรือว่าเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ก็ได้นะคะ ตัวขอบกระบะพร้อมใช้งานมากๆ อืมนะคะ liner นะคะ ตรงนี้เราก็ติดให้ที่ศูนย์เลยนะคะ เป็นของแท้ปั๊มฟอร์ดเลยนะคะ ลูกค้าก็ยังอ่าหลายคนก็กังวลใจจะมี liner ให้ไหม มีให้ทุกคันนะคะ ประกันชั้นหนึ่งก็มีให้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝาท้ายปกติหนักอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นในรุ่นของตัว Ranger Sport อาจจะมีฝาท้ายผ่อนแรง แต่นะคะ ข้อดีก็คือเราสามารถใส่นะคะ ตัวฝาท้ายผ่อนแรงเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาย่อมเยามากๆ แล้วก็ใส่โช้คเพิ่มได้ด้วยนะคะ ในรุ่นของตัว XLS นี่แหละ นี่คือหน้าตาของด้านท้ายนะคะ มาจากโรงงานก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยใส่นี่นะเราใส่มาเนี่ยค่ะ Raptor ลืมบอกเลยนะคะ แปะได้นะคะ แปะเป็น Raptor ได้เลยคันนี้แต่ง Raptor นะคะ สติกเกอร์ XLS ตรงนี้เราแกะออกได้นะคะ หรือใครอยากจะใส่ครอบฝาท้ายนะคะ ให้แบบอลังการงานสร้างเลยนะคะ อยากแต่งแบบไหนก็ทักมาคุยกันได้ เดี๋ยวเราไปดูในรถกันค่ะว่าหล่อขนาดไหนค่ะ แล้วก็มี option อะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในรถกันนะคะว่าอ่ะได้อะไรมาบ้างเบาะหนังได้มาแน่นอนนะคะ ในตัว สองพันยี่สิบห้า นะคะอันนี้คือลูกค้าโชคดีมากๆเลยนะคะ แล้วรุ่นนี้เป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะข้างในเหมือนตัวสปอร์ตเลยนะคะแอร์แบ็กให้มาหกลูกเช่นกันนะคะ ตัวพลาสติกเนี่ยยังไม่ได้แกะออกนะคะ จะให้ลูกค้าไปทั้งอย่างนี้แหละนะคะ ว่าจะได้รู้ว่าเป็นรถใหม่นะคะลูกเคยมีเคสลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่เอ่อ หวังดีนะคะ แกะพลาสติกออกให้ลูกค้าบอกว่าเอ่อไม่รับรถขอเปลี่ยนคันโอ้โหถึงขั้นเปลี่ยนคันเลยนะคะ แค่พลาสติกเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เออแนะนำเซลล์ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งแกะออกนะคะ ให้มันไปแบบนี้กับรถเลยนะคะ ลูกค้าจะได้สบายใจจริงๆอ่ะรถใหม่เรา ถ้าเป็นรถ demo หรือว่ารถอ่าในสต็อก หรือว่ารถอะไรที่เป็นราคาพิเศษนะคะ จะแจ้งอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ารถใหม่นะคะ ก็คืออ่าแจ้งเลยว่ารถใหม่นะคะ เพราะว่าลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ เออนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแต่เป็นแบบไขนะคะ ให้มาสองดอกเออนะอย่างนี้ กดปุ๊บนะคะหมุนไปเลยนะคะอันนี้สามารถหมุนสตาร์ทรถได้เลยนะคะ ไม่ใช่ push start นะ หน้าจอกลางนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็น Sync โฟร์ ค่ะ touch screen ภาพสีภาษาไทยเอิบนี่นะคะ Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้ง่ายมากๆ เชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ search ดูก็ได้ค่ะ Ford Pass นะคะ แล้วก็สั่งงานผ่านมือถือได้เลย เชื่อมมากกว่า สิบ เครื่องได้นะคะ มีแอร์นะคะ แล้วก็volume นะคะนี่นะคะ แล้วก็มีตัวเอ่อพัดลมนะคะนี่วิทยุเสาอากาศมีให้นะคะ เป็นแบบสั้นนะคะ แต่ว่ารถต้องดูก่อนว่าเชื่อมต่อหรือยังนะคะ เข้าระบบหรือยังเซ็ตระบบหรือยังนะคะ auto start stop ค่ะมีมาให้เรียบร้อยเลยเราปิดไว้ก่อนเนาะ อ่ะปิดไว้ก่อน auto start stop จะมีมาให้นะคะ ในตัวยูโรห้านะคะ ตัวนี้ก็จะอย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นเอเวอเรสต์จะต้องเติมแบบ Blue นะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดนะคะ ลดมลพิษทางทางอากาศของเราก็จะมี ดี พี เอฟ นะคะ พอถึงรอบที่ต้องขจัดเขม่าหรือว่าควันมลพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีการสั่นนะคะ ตัวพวงมาลัยจะสั่นตัวรถจะสั่นนะคะ เพื่อที่ขจัดเขม่านั่นเองนะคะรถนะคะอ่าเขาเรียกว่า ลดโลกร้อนเออนะคะ ตัวนี้สามารถปิดการใช้งานได้นะคะ เวลาเราจอดติดไฟแดงอ่ะตัวนี้ก็จะดับนะคะ เราเหยียบเบรกก็คือดับนะคะ เราเหยียบคันเร่งก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าปิดการใช้งานนี่นะคะ ตัวนี้เป็นเบรกมือนะคะ แบบคันโยกนะคะ เกียร์อัตโนมัติแบบหก speed นะคะ ตัวนี้ก็ให้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าที่ลุงบอกเลยนะคะ พละกำลังสูงมากๆนะคะ อ่าแล้วก็พวงมาลัยนะคะจับถนัดมือนะคะ ตัวนี้เป็น พี วี ซี นะคะ แล้วก็มีปรับระดับได้แล้วนี่นะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ลื่นนะนี่อย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะคะ ปรับให้เข้ากับสรีระสำหรับตัวเบาะนะคะ ก็ปรับได้นะคะ เอนได้พับได้นี่นะคะ อ่ะ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวนะสักครู่ นี่นะคะ ก็ใครจะเดินทางไกลๆแวะปั๊มนอนพักนอนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะขับคนเดียวได้ขับเป็นครอบครัวได้เพราะว่าข้างหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่า จุดนะคะที่ต้องชาร์จแบตหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีช่องชาร์จไฟให้เหมือนกันสองช่องนะคะ ความอเนกประสงค์ของรถก็คือวิ่งทางไกลได้นะคะ ก็มีระบบ Ford Pass ที่ลุงบอกอะค่ะ เปิด จี พี เอส นะคะ ได้เลยที่หน้าจอพร้อมกับฟังเพลงไปด้วยนะคะ ก็สามารถเช็คพิกัดตัวรถได้นะคะ นัดหมายเข้าสู่บริการผ่านมือถือได้นะคะ นี่คือข้อดีของ Ford นะคะ แล้วก็ Ford Pass นั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เล็งเอาไว้นะคะว่าอยากจะได้โปรโมชั่นแบบออกรถใช้เงินน้อยลุงมีโปร สามหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลุงมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าปี ฟรีชุดแต่งนะคะ หรือใครอยากจะใช้แบบราคาพิเศษเลยนะคะลดจากราคาตัวรถไปแสนสองห้าก็จะเป็นโปรเจ็ดเก้าเก้าฟรีชุดแต่งเช่นกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลยกิ้งก้างเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 ค่ะ ตอนนี้ก็ฝากเจ้า ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส